โฟร์โพสต์ถาม ชอบปะเนี่ย คู่จิ้นอย่างหน่องรีบตอบอืมอย่างไว ทำเอาเสียงกองเชียร์ร้องอุ๊ยกันหนักมาก เมื่อสาวโฟร์ ศกลรัตน์โพสต์ภาพตัวเองกำลังดื่มน้ำหวานณคาเฟ่แห่งหนึ่ง ด้วยสีหน้ามีคำถาม พร้อมกับเขียนแคปชั่นสิ่งที่อยู่ในใจออกไปตรงๆ ทางด้านคู่จิ้นหนุ่มที่แฟนๆเชียร์ให้จีบกันอย่างมาก อย่างหน่องธนาก็รีบเข้ามาตอบกลับด้วยคำตอบที่ชวนลุ้นว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นมากกว่าเฟรนด์โซนหรือเข้าใกล้คำว่าแฟนโซนขึ้นมากจริงๆ โดยโฟร์ได้โพสต์ถามในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ชอบปะเนี่ย ทางด้านคู่จิ้นอย่างหน่องก็ตอนนี้โสดเหมือนกัน และแฟนๆหลายคนก็เชียร์ให้จีบโฟร์เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า อืม ซึ่งแฟนๆก็เข้ามากดไลค์กันรัวๆ พร้อมทั้งคอมเมนต์เชียร์คู่นี้กันหนักมาก